เอ็น เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เอฟ บี ปี เนี่ยเริ่มผลิตปีหก ปีหกศูนย์ เอ็น เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ เมื่อกี้พูดว่าอะไร แต่เริ่มใช้ เริ่มใช้ตอนปีหกหนึ่ง เดือนสาม วันที่สิบห้านะครับ อ่า ลองเปิดดูก่อนเลย เปิดดูก่อนเลย แบตปี ผลิตปีหกศูนย์ ใช้ปีหกหนึ่ง ปีนี้ปีหกสี่แล้วนะ ประมาณสามปี สี่ปี สิบสองจุดแปดศูนย์ อืม ค่า ซี ซี เอ สี่สิบเอ็ด เอ้ย สี่สิบห้า ความต้านทาน หก หกสิบแปดจุดแปดสี่ โอเค น้ำแห้งหมดเลยนะครับ นี่น้ำแห้ง เห็นไหม น้ำแห้ง น้ำไม่มีเลย แผ่นก็แตก น้ำแห้ง อ่า โอเค แล้วก็ทำการ ทำการเติมน้ำก่อน น้ำกลั่นหรือน้ำเปล่าก็ได้ครับ มาไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไปไหน มานี่ เร็ว ทำอะไร ไม่ร้อนเหรอ
เติมน้ำให้ได้ระดับก่อนนะครับ
เร็วไม่ร้อน
อาจจะแช่ไว้คืนหนึ่งหรือไม่ ไม่แล้วแต่ครับ ชาร์จเลยก็ได้
เอาขนมไหม
แล้วแต่ เติมน้ำให้ได้ระดับนะครับ ระดับเนี้ย เห็นไหม ระดับที่เขาขีดบอกตรงนี้ น้ำแห้ง คว่ำแบตมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ สันนิษฐานไม่ได้นะครับ ต้องลองชาร์จดูก่อน เฮ้ยไม่ค่อยตรงรูนะ
หืม
แบตตัวนี้มันไม่บวมนะครับ ก็ สิบสอง โวลต์กว่าๆก็น่าลอง ถ้าเกิดใส่รถยนต์ไม่ได้ก็ต้องอาจจะเป็นใส่ โซลาร์เซลล์ก็ได้ หลังจากเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชาร์จแล้ว ดูแผ่นธาตุให้ดูแผ่นธาตุก่อน แผ่นธาตุมันไม่แตกนะครับลูกนี้ผมก็เลยเอามา แล้วก็ไม่บวมด้วย ถ้าเกิดถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเจอบวมไม่ต้องเอามานะ บวมนี่คือแบบหมดสิทธิ์สุดๆอ่ะ นี่นะ แล้วผมจะชาร์จด้วยเครื่องตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ชาร์จอ่อนๆไปก่อน สัก ชั่วโมงหนึ่ง แล้วค่อยมาดูกันนะครับ อาจจะต้องปรับกฎมั่งตัวนี้ ถ้าเกิดเขาคว่ำแบตมาเนี่ย คว่ำแบตที่รอเพื่อรอเพื่อเพื่อที่จะรอขายเนี่ยนึกออกไหมครับ คว่ำแบตเอาไปชั่งขายเป็นของเก่าอ่ะ แบตพวกเนี้ย กฎมันจะไม่สมดุลแล้ว แต่แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้น ตรงนี้ลองชาร์จดูก่อน ถ้าเกิดลองวัดอันนี้ดูเพิ่งเพิ่งเติมน้ำอ่ะ จมแน่นอนครับ ถ้าไม่มีกฎจม ยังไงก็ต้องจม ทุกช่องนะ เติมน้ำทุกช่องเลย ตอนแรกนึกว่าแบตรั่ว นึกว่าตูดรั่ว ดูแล้วไม่รั่ว ไม่รั่วก็ลองดู นะครับ ชาร์จแล้ว <laughs> เข้าสี่ สี่แอมป์ อ่า ลองดูว่าเข้ากี่แอมป์ เครื่องธรรมดาครับ ไม่ต้อง เราใช้เครื่องธรรมดาไปก่อน สามแอมป์ เข้าสามแอมป์ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อีกประมาณสัก นี่ทิ้งไว้สักสามชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วค่อยมาวัดค่าอีกทีหนึ่ง โอเค สามชั่วโมงผ่านไปนะครับ สามชั่วโมง แล้วลองวัดดูก่อน จะเห็นได้ว่ามันเดือดทุกช่องนะครับ เดือดทุกช่องเลย อืม อืม โอเค เรามาลองวัดค่ากันดู แป๊บ ชึบ อืม โหสวยมากครับ เห็นไหม ไหนดูดิ สิบสามจุดสี่หนึ่ง ค่า ซี ซี เอ ที่วัดได้ เอาวัดค่าไม่ได้อีก อะไรวะ งงมากเลย บางทีก็เป็นที่อุปกรณ์ อ้าว สามร้อยสิบ ซี ซี เอ นะครับ นี่ แบบนี้ใช้ได้ครับ แบตเจ็ดสิบแอมป์ ใช้ได้ ใช้ได้ อาจจะสตาร์ทรถไม่ค่อยได้นะ แต่ก็ต้องชาร์จต่อ ชาร์จต่ออีกหน่อย ให้มันได้สามร้อย ประมาณสามร้อยยี่สิบห้า ถึงจะสตาร์ทรถ รถกระบะได้นะครับ หลังจากนี้ก็จะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเครื่องชาร์จใหม่ เปลี่ยนเครื่องชาร์จเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ ยังไม่ต้องใช้ตัวเครื่องฟื้นฟูอะไรทั้งนั้นนะครับ ใช้เครื่องชาร์จธรรมดาไปก่อน ถ้ามันตัน ถ้ามันแบบ ซัลเฟตมันหลุด ยังไม่ค่อยหลุด หลุดน้อย ค่าไม่ค่อยขึ้น ถึงจะใช้เครื่องฟื้นฟู อย่างตัวนี้ชาร์จธรรมดาก็ใช้ได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวชาร์จต่อเลย อืม นะครับ มันมืดหน่อยนะ ใช้ไฟฉายส่อง เครื่องอุ่นๆนะครับ แบตมันอุ่นๆ ดูกดก่อน อ่า นี่นะครับ นี่นี่ เขียว ครึ่งเขียวอ่ะ เนี่ยครึ่งเขียวนะ แสดงว่าซัลเฟตมันหลุดอยู่ นี่ นี่นะครับ เห็นไหม ครึ่งเขียวแสดงว่าซัลเฟตมันก็หลุดอยู่ น่าจะเหมือนกันทุกช่อง อืม แบบนี้ก็คือ คือแบบแบตไม่ตันนะครับ สามารถใช้ได้ ใช้ได้เบื้องต้นก็คือใช้แบบ ไฟฟ้า ใช้พัดลม ดี ซี อย่างเงี้ยได้อยู่ ใช้แบบโซลาร์เซลล์ก็ได้ แต่ดูจาก ซี ซี เอ แล้ว สามร้อยสิบ เนี่ย ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมันขึ้นกว่านี้สักหน่อย สัก สามร้อยห้าสิบ น่าจะ ไปรถกระบะได้นะครับ รถกระบะ สองพันห้าร้อย ซีซี แต่ถ้าเกิดเป็นรถ เก๋งอะไรเงี้ยได้อยู่แล้ว <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะชาร์จต่ออีกสักประมาณสัก ชาร์จแบบ ชาร์จเครื่องนี้นะ มาสักสองชั่วโมงนะ ช่วงนี้ก็เช็คอุณหภูมิว่ามันร้อนไหมอะไรเงี้ย ร้อนหรือเปล่า มันยังพออุ่นๆ มันก็ว่าชาร์จต่อได้เรื่อยๆครับ มาดูว่ามันชาร์จเข้าเท่าไหร่ <coughs> อืมประมาณนี้นะสี่ สาม สาม สี่แอมป์ ชาร์จเรื่อยๆครับ ชาร์จให้กรดมันเข้ม ชาร์จให้กรดมันเข้มก็คือ ชาร์จให้ มันถึงเหลืองลอยนะครับเหลืองลอย เนี่ยเหลือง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 ลอยเนี่ยเหลืองเนี่ย ประมาณนี้นะ ตรงนี้ครึ่งเขียวอยู่ อันนี้ซัลเฟตมันยังหลุดไม่หมดถ้าหลุดหมดก็จะประมาณครึ่งเขียว แล้วค่อยมาดู ค่อยมาวัดค่า ซี ซี เอ กันอีกรอบหนึ่งครับ การเลือกแบตเนี่ยสำคัญมากเลยแบตต้องไม่บวมครับไม่บวมเนี่ยคือมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว สองก็คือดู ดูที่แผ่นแผ่นธาตุ นะครับถ้าเกิดแบตบวมก็ผ่านเลยแผ่นแตก เราดูที่แผ่นแผ่นแตกข้างในเงี้ย ก็ไม่ควรเอามา เสียเวลานะครับ อย่างนี้ปีเก่าก็จริงแต่ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเคครับอีกสองชั่วโมงมาดูกัน โอเค สองชั่วโมงผ่านไปแล้วครับ อ๋อวัดค่ากดดูก่อน ใกล้จะได้หรือยัง เห็นไหม เกือบถึงเหลืองแล้วนะครับ เกือบถึงเหลืองนี่ก็คือหมายหมายความว่า ใกล้จะหลุดออกหมดแล้วซัลเฟตหลุดออกหมดแล้ว นี่ นี่นะครับตรงนี้นะนี่ โอเค ก็ถือว่าได้แล้ว ใกล้เคียงสักสองชั่วโมงก็น่าจะหลุดออกหมดแล้ว อืม ในแบตดีนะเนี่ย ลองวัดค่า ซี ซี เอ ดูครั้งสุดท้ายนะครับ เห็นไหมเอ่ย สิบสามจุดห้าสอง ปิ้ง เท่าเดิมนะครับสามร้อยสิบ ซี ซี เอ ความต้านทานอยู่ที่เก้าอ่า แบตลูกนี้ก็ใช้ อืม สรุปเลย ก็น่าจะได้แค่นี้แหละ สามร้อยสิบ ซี ซี เอ สามร้อยสิบ ซี ซี เอ นี่ก็จะ ใช้กับรถกระบะก็หมิ่นเหม่อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใช้กับรถ รถที่มี เอ่อ รถเบนซ์ รถ รถเก๋งอะไรเงี้ย เครื่อง สองพัน เงี้ยได้อยู่นะครับ ได้อยู่ประมาณสอง ได้ หรือถ้าได้แน่ๆก็คือโซลาร์เซลล์ได้แน่ๆ แสงสว่างอะไรนี้ก็น่าจะได้ ดูให้ชัดๆก่อน สามร้อยสิบ ซี ซี เอ สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง โวลต์ เก้าจุดหกสอง มิลลิแอมป์ อืม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สายตาก็ยังดีอยู่นะ การเลือกแบตอะไรเงี้ย แบตดูแบตต้องไม่บวมนะครับ ไม่บวม มันจะเก่าไปหน่อย อันนี้แบตสี่ปีแล้ว ปีหกผลิตปีหกศูนย์ น่าจะแบตค้างสต็อกนะครับ พอตอนใช้ตอนปีหกหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันปีหกสี่แล้ว ใช้เป็นแสงสว่างได้อยู่ โซลาร์เซลล์นะครับ โอเค นี่